สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กำหนดบวชปอโรเบิร์ต กำหนดบวชปอกับโรเบิร์ต จากกรณีไฮโซปอและโรเบิร์ตเตรียมบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมในวันที่ สิบหก มีนาคม หกห้า ขณะที่พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผบชพหนึ่งกล่าวถึงประเด็นนี้ว่า แม้ไฮโซปอและโรเบิร์ตจะเป็นผู้ต้องหา แต่เมื่อได้รับการประกันตัวและไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนี ทางตำรวจก็เห็นว่าเป็นสิทธิ์ของทั้งสองคนที่สามารถทำการบวชได้ แต่ในเรื่องของสงฆ์ต้องเป็นไปตามระเบียบของสงฆ์ว่าสามารถทำได้หรือไม่ ล่าสุดที่วัดท่าไม้ในตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร บรรยากาศที่วัดมีญาติโยมมาทำบุญที่วัดปกติ แต่ช่วงเช้าทางเจ้าอาวาสยังไม่ได้เดินทางกลับมาที่วัด จากข้อมูลหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ยอมรับว่าปอและโรเบิร์ตติดต่อขอบวชจริง แต่เป็นการบวชพราหมณ์แบบอินเดียสมัยก่อน เป็นการโกนผมทั้งคู่ โดยจะปลงผมในวันที่ สิบหก มีนาคมเวลา สิบสี่นาฬิกา หลวงพี่อุเทนเป็นผู้บวชให้ หลังจากนั้นจะไปเดินธุดงค์กับหลวงพี่อุเทน ที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธสถาน วิโมกสิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นเวลาอย่างต่ำ สิบห้า วัน การแต่งกายจะเป็นชุดขาว ถือศีลแปด ไม่ทานข้าวเย็น โดยเหตุผลที่รับบวชให้นั้น เพราะทั้งคู่ตั้งใจจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโม โดยมีโยมพามาขอบวช ด้านพระครูสิริสาครธรรมเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือเปิดเผยว่า พระเลขาหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ได้ติดต่อมาหาเพื่อจะให้อาตมาไปเป็นพระอุปัชฌาย์ปอและโรเบิร์ตจริง ซึ่งอาตมาได้ติดตามข่าวสารเห็นว่าทั้งสองคนมีคดีความในคดีของแตงโม จึงปฏิเสธแจ้งกับพระเลขาเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ไปว่าไม่สามารถอุปสมบทให้ได้ การที่ทั้งคู่มีคดีความอุปสมบทเป็นพระอาตมามองว่าไม่เหมาะสม ขาดคุณสมบัติในการบวชเป็นพระ ตามระเบียบมหาเถรสมาคมถือว่าเป็นบุคคลต้องเว้นบวชไม่ได้ แต่หากจะบวชต้องไปจัดการเรื่องคดีความให้เรียบร้อยก่อน สำหรับการที่จะบวชพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด ปฏิบัติธรรมก็สามารถทำได้ จะนุ่งขาวไปให้ปากคำกับตำรวจหรือชั้นศาลก็สามารถทำได้ เพราะถือว่ายังเป็นฆราวาส หากพระอุปัชฌาย์หรือวัดใดบวชให้ก็อาจมีข้อครหาผิดกฎสงฆ์ คนจะมาบวชต้องเป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ